วันนี้กลับไปเช็คหมอนก่อนเลยนะครับหมอนนะครับนะ ถ้าดูดีๆถ้าเรานอนตะแคง นะครับนอนตะแคง มีนอนตะแคงนอนหงายนอนคว่ำนอนคว่ำเราถือว่านอนด้วยท้องนะครับสามการนอนคิดว่านอนแบบไหนจะต้องใช้หมอนที่มั่นคง หมอนที่ แข็งๆหน่อย นอนตะแคงเก่งมากเก่งมาก นอนหงายจะใช้หมอน แบบไหนดี แบนๆหรือนุ่ม เอากลางๆไม่นุ่มไปไม่แข็งไปถ้านอนหงาย นะไม่นุ่มไปไม่แข็งไปถ้านอนหงาย ความหนาเนี่ยอยู่ที่ร่างกายเราครับความหนาก็คือดูนะครับถ้าดูเส้นความหนาเห็นสีเขียวไหมครับสีเขียวคือถ้าเราศีรษะท้ายทอยและมาที่คอถ้าอยู่ในแนวตรงกับไขสันหลังความหนานี่ได้ผลกับคุณพี่ครับความหนาจะเท่ากับไม่ให้คอเราแหงนเกินไปหรือจมเกินไป ต้องให้คนอื่นสังเกตนิดนึงนะครับให้ที่บ้านเขาสังเกตนิดนึงเวลาเรานอนนะครับนอนเนี่ยดูซิว่า ศีรษะเราจมลงไปหรือแหงนเกินไปหรือว่าแอนเยอะเกินไปต้องให้พอดี ต้องให้พอดีเราจะทดสอบอยู่ท่าอยู่สองท่าที่ควรทำคือนอนหงายกับนอนตะแคง ตะแคงไปปุ๊บ ไขสันหลังก็ให้พอดีเหมือนกันดูนะครับไขสันหลังที่พอดีดูรูปข้างล่างครับ ดูรูปข้างล่างครับ รูปข้างล่างที่เป็นเห็นไหมครับเส้นสีเขียวคือเราจะดูจากข้อต่อคือศีรษะ กลางท้ายทอย นะครับกลางท้ายทอยลงมาจุดที่ลองจับดูครับนี่คอนะครับจะมีไขสันหลังที่นูนๆขึ้นมา จับสัมผัสได้ไหมครับเป็นปุ่มนูนๆนะครับอยู่ที่กระดูกคอที่7ระหว่างท้ายทอยกับกระดูกนูนๆตรงนี้ควรจะตรงกันเอามือวัดได้เวลานอนหมอนต้องแนวเดียวกันครับผมเนาะถ้าแนวอื่นมันจะปวดเมื่อยคอได้และมันไม่ปวดเมื่อยคอเท่านั้นเพราะตรงศีรษะเราเป็นศูนย์รวมของสมองและเส้นประสาทมันจะมีชา มีอย่างอื่นตามมาด้วยนะครับ และที่นอนนะครับอันนี้หมอนที่นอนเหมือนกันที่นอนเวลานอนเห็นไหมครับจะไม่แข็งเกินไปและไม่ให้จมเกินไปเพราะฉะนั้นดูหมอนอย่างเดียวได้ไหมครับ ไม่ได้ต้องดูหมอนและดูที่นอน ไปพร้อมๆกันเวลาซื้อที่นอนและหมอนปุ๊บขออนุญาตลองเลย ต้องลองสำคัญมากสำคัญมากและอย่าลืมถามเขาว่าไส้ในหมอน ไส้ในหมอนโดยเฉพาะหมอนนะปัจจุบันนี้เราทำด้วยโฟม ที่มีความจำ memory foam จะจำได้ ซึ่งสำคัญเพราะหมอนที่ดีๆเราถ้ายิ่งทำจากโฟมและโฟมมีวัสดุธรรมชาติปนด้วยจะใช้อายุของมันอายุของหมอนซึ่งจำเป็นมากอยู่ถึง 3-5 ปีเลย หมอนนะครับหมอนเราซื้อครั้งเดียว 3-5 ปีเอาอยู่เลยเพื่อสุขภาพของเราแต่ถ้าจากวัสดุสังเคราะห์ก็อาจจะประมาณ 1-2 ปี ใช้ได้ทั้งสองอันแล้วแต่เราจะสามารถซื้อได้แค่ไหนส่วนที่นอนสำคัญมาก ที่นอนต้องเอาดีๆเลย ต้องดีๆเลยคือไม่นุ่มไปไม่แข็งไป เอาพอดีพอดีนะครับและที่นอนที่ดีเราจะใช้เวลาถึง 8-10 ปีเลย